มาสวัสดีครับสวัสดีครับผู้จัดการเล็กอีซูสยามซิตี้
สวัสดีครับ สวัสดีนะกมลครับ
เหมือนเดิม ครับผมเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเอามาทำกันแทบจะทุกวันเลยครับ
เบอร์หนึ่ง
ครับ
มิวเอ็กครับ
ขอบคุณครับ คันนี้เป็น เอฟ ซี กรุงเทพมหานครนะครับ คุณชันวิทย์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Elegant สีขาวมุกนะครับ ราคาค่าตัวก็ประมาณล้านสี่หน่อยๆนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือกระจังหน้าเนี่ยสังเกตดูนะครับ กระจังหน้าอันนี้ก็คือ
แต่งเป็นตัว อาร์ เอส กระจังหน้า
แต่งเป็นตัว อาร์เอส เลยครับ ก็เป็นของเบิกศูนย์แท้เลยนะครับ แล้วก็คิ้วล้อเนี่ยเราก็ทำคิ้วล้อให้เหมือน อาร์ เอส นะครับเพราะลูกค้าต้องการอารมณ์ อาร์ เอส ทีนี้ ก็มาเพิ่มล้อ เพิ่มยางขนาด ยี่สิบ นิ้ว ที่ร้านนานะครับ
ครับผม
อ่า
คันนี้เลือกใช้เป็นล้อเลนโซ่วามอสขอบยี่สิบ
ตัวนี้ ครับวามอสหกขอบ ยี่สิบ นะครับ
ครับผม
อ่า
สีดำดำเงา
ดำเงา สวยงามมากเลยนะครับ เพราะลูกค้าต้องการล้อใหญ่ของเดิมเนี่ย สิบแปด นิ้ว แต่นี้ก็คือเป็น ยี่สิบ นิ้วดำเงานะครับ สวยงามมากเลย อันนี้คือลูกค้า request และเลือกมาเลย และยางครับนะยาง
ยางก็เป็นโตโยเอ่อ
เอ ที
เอ ที ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวหนังสือดำครับ
ครับ
มีทั้งดำทั้งขาวนะครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบไม่ชอบขาวก็เอาขาวเข้าในได้ครับ
ครับ
เอาดำออกนอกได้ครับ
ครับ
ก็บอกผู้จัดการเล็กมาก็ได้ครับ
ครับ อันนี้ก็สเปค สอง หก ห้า ห้า สิบ ยี่สิบ นะครับ ลูกค้าบอกว่าขอตัวหนังสือดำอยู่ข้างนอก แล้วก็ตัวหนังสือขาวอยู่ข้างใน ถ้าเกิดว่าเบื่อก็ค่อยสลับได้นะนะนะ
สลับได้ครับ
อ่า ครับผมแต่
เอาขาวออกนอกได้ครับ
ครับ แล้วก็ โช้คอัพเดิม ต้องการ feeling อารมณ์แบบเดิมๆ แล้วก็มีการปลดล็อกหน้าจอเพื่อที่จะให้ลูกๆนะครับ ได้ดูอ่าดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้ด้วย อยู่ในรถเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ลูกค้าก็ request มาหานะนะครับ ฝากความคิดถึงหา เอฟ ซี คุณชาญวิทย์หน่อยครับ
ก็ขอบพระคุณมากนะครับก็ดูแลครับ ก็ขอบคุณที่ไว้ใจสยามซิตี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับใครที่มองหา มิวเอ็ก นะครับ ไปหาผู้จัดการเล็กได้เลยนะครับก็
ครับ
น้าที่เหลือน้าดูแลให้ตลอดชีวิตครับ ก็ผู้จัดการเล็กก็จะมาสั่งนายทีนะครับชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็เข้าไปดูในเพจหรือว่า ทักหาผู้จัดการเล็กได้เลย
ครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ของนักกมลและก็ผู้การเล็กนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอารถมาแต่งอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวให้ตากล้องสุดหล่อนะครับ แพนไปดูรถรอบคันนะครับ แล้ววันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลืมบอกค่าตัว